สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเกิดภาพบนกระจกเงานะคะ แต่จะเป็นการเกิดภาพบนกระจกเงาโค้งค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเกิดภาพบนกระจกเงาโค้ง เรามาทบทวนของเก่ากันก่อน ว่าลักษณะของภาพกับกระจกเงาที่เราต้องรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดจากการสะท้อนของแสงทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีอยู่2รูปแบบด้วยกัน ภาพแรกเราเรียกว่าภาพจริงหัวกลับนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าแสงตัดกันจริงนะคะ เป็นภาพที่เกิดจากแสงตัดกันจริง โดยแสงที่ตัดกันเนี่ยก็คือในส่วนของรังสีสะท้อนนั่นเอง ตัดกันจริง และแน่นอนค่ะ ลักษณะแบบนี้มันจะเกิดที่บริเวณด้านหน้าของกระจกนะคะ ซึ่งจะต้องมีฉากมารับภาพ ทำให้เวลาเรามองภาพเนี่ย เราจะเห็นนะคะ เขาจะหัวกลับ สมมติว่าตรงนี้เป็นภาพ อันนี้จะเป็นลักษณะของ เอ้ย โทษทีค่ะ อันนี้ต้องเป็นวัตถุก่อน ถูกไหม ถ้าเราตั้งวัตถุไว้มุมนี้ ภาพที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะหัวกลับแบบนี้ อันนี้เป็นภาพ โอเคนะ อีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือภาพเสมือนหัวตั้ง อันนี้แสงไม่ได้ตัดกันจริงนะคะ แสงก็คืออะไร รังสีสะท้อนเหมือนเดิมเนาะ แสงไม่ตัดกันจริง แต่ส่วนที่ตัดกันก็คือเส้นเสมือนใช่ไหมคะ แต่ลากเส้นเสมือน ไปตัดกันหลังกระจก ลักษณะของภาพที่ออกมานะคะ ก็คือเป็นลักษณะของภาพเสมือนหัวตั้ง แปลว่าถ้าวัตถุของเราเนี่ยหัวเป็นแบบนี้ ลักษณะภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีตำแหน่งเหมือนกับวัตถุ แต่จะมีการกลับซ้ายเป็นขวา ส่วนขนาดและระยะอะไรก็คือเท่ากันหมด ถูกไหมคะ อันนี้คือภาพ ภาพ2แบบ เรามาดูกระจกกันบ้างค่ะ กระจกที่เราต้องเรียนนะคะ จะมี2กลุ่มหลักๆ ก็คือกระจกเงาราบ กับกระจกเงาโค้ง ซึ่งกระจกเงาราบเนี่ยเราพูดถึงไปแล้วเนาะ มาทบทวนกันนิดนึงค่ะ กระจกเงาราบจะให้ภาพที่เป็นภาพเสมือน หัวตั้ง ขนาดค่ะ เท่ากับวัตถุ แล้วก็ภาพจะกลับซ้ายเป็นขวา กลับซ้ายเป็นขวานะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าระยะของภาพกับระยะวัตถุก็เท่ากันด้วยในกรณีของกระจกเงาราบนะคะ ส่วนกระจกเงาโค้งค่ะ จะมี2ตัวที่จะต้องเรียนก็คือเงาที่เป็นแบบโค้งเว้ากับโค้งนูน อันเนี้ยภาพเกิดได้ทั้งภาพจริงภาพเสมือนเลยค่ะ ขึ้นกับว่าวัตถุวางไว้ตรงไหน ด้านหน้ากระจก แต่ละระยะจะให้ภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนให้ภาพยังไงบ้าง ทีนี้มาดูองค์ประกอบในการที่เราจะต้องวาดภาพขึ้นมาจากกระจกเงาโค้งนะคะ เราพบว่าลักษณะของกระจกเงานอกจากจะเป็นแบบราบๆแล้วเนี่ยยังทำให้โค้งให้นูนได้ด้วย ซึ่งถ้าเอามาประกอบปุ๊บเราจะเห็นเลยว่ามันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของทรงกลมเลยนะคะ ด้านที่นูน ด้านที่นูนก็คือด้านที่เป็นด้านกระจกนูนออกมา จะมีการฉาบประหลอดในด้านเว้านะคะ กระจกนูนเนี่ยจะมีการฉาบประหลอดในด้านเว้าเพื่อไม่ให้แสงทะลุผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอฝั่งที่รับแสงนูนเราจะเรียกกระจกนูน และแน่นอนถ้าฝั่งที่รับแสงมันเว้าเข้าไป แล้วมีการฉาบประหลอดด้านที่นูนแทน เราจะเรียกกระจกนั้นว่ากระจกเว้านะคะ ดูได้จากรูปลักษณะนี้เลย นี่นูนออกมารับแสงนี่คือกระจกนูนนะคะ เว้าลงไปรับแสงอันนี้คือกระจกเว้านั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ เวลาเราจะวาดภาพขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องมีองค์ประกอบต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นขั้วกระจกนะคะ จุด V คือขั้วกระจก เส้นแกนมุกสำคัญ เส้นแกนมุกสำคัญคือเส้นไหน เส้นนี้ค่ะ ที่มันเหมือนเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางในทรงกลมอะนะคะ อันนี้คือเส้นแกนมุกสำคัญ เราจะเอาวัตถุวางบนเส้นนี้แหละค่ะ อยู่กึ่งกลางกระจกเลย ตัดผ่านกระจกไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีก2จุดค่ะ เมื่อกี้เราพูด V กับตรงเส้นไปแล้วนะคะ มีอีก2จุดก็คือจุด C จุด C คือจุดศูนย์กลางความโค้งค่ะ จุดศูนย์กลางความโค้ง เดี๋ยวเราจะไปเจอเขาตอนเราวาดรูปนะคะ ส่วน R ตรงนี้เป็นระยะนะคะ ระยะกึ่งกลางทรงกลมหรือกึ่งกลางความโค้งนั่นเอง ซึ่งเราไม่ได้ใช้ในกรณีของม3 ที่เน้นวาดรูปแต่ไม่ได้เน้นคำนวณนะคะ โอเคนะ ระหว่างจุด V กับจุด C ก็จะมีอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนั้นก็คือจุดโฟกัสนั่นเองนะคะ 3-4 จุดนี้เราจะได้เจอตอนวาดรูปหมดเลย ทีนี้มาดูบ้างว่าถ้าสมมุติเรายิงแสงไปให้ไปตกกระทบบนกระจก ไม่ว่าจะเป็นกระจกเว้ากระจกนูนเนี่ย มันมีการ สะท้อนของแสงในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ดูอันแรกกันก่อนเลยก็คือในเรื่องของกระจกเงาที่เป็นแบบเว้านะคะ เราลองทำการให้ดูทดลองนี้นะลูก เราลองทำการใช้กระจกเว้าค่ะมาเป็นตัวรับแสง โดยแสงที่เราปล่อยออกมานะคะ จะเป็นลักษณะของแสงที่ เป็นเส้นขนานกันมา เราจะเห็นเลยว่าทั้ง3เส้นเนี่ยถูกปล่อยออกมาพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น รังสีตกกระทบนะคะ รังสีตกกระทบ เดี๋ยวจะวาดอันนี้ไว้ให้ รังสีตกกระทบทั้ง3เส้นค่ะ ออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ทีนี้รังสีตกกระทบไปตกกระทบทำมุมกับ กระจกเว้านะคะ จะเห็นว่าเส้นแรกเนี่ยทำมุมใดๆกับกระจกเว้าทำให้รังสีสะท้อนสะท้อนออกมาในรูปแบบนี้ เส้นที่2ค่ะทำมุมยังไงทำมุม 90 องศากับกระจกเว้า มันก็เลยสะท้อนกลับมาเส้นเดิมถูกไหมคะ ส่วนเส้นที่3ก็ทำมุมใดๆอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูรูปข้างล่างเพื่อความชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่1 เส้นที่2 แล้วก็เส้นที่3นะคะ เราจะเห็นว่าเส้นที่1เนี่ยทำมุมใดๆกับกระจก อันนี้ก็สะท้อนออกมา อันนี้คือสะท้อน1ขอใช้เป็นสีน้ำเงินเนาะ สะท้อน1นะคะ เบี้ยวเบี้ยว โอเค แล้วก็เส้นที่2ค่ะ ทำมุม 90 องศา ใช่ไหมคะ ทำ 90 องศากับกระจก ทำให้รังสีสะท้อนสะท้อนกลับมาที่แนวเดิมของรังสีตกกระทบเลย เพราะมันได้มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเป็น0องศาทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่2ขอเน้นที่รังสีสะท้อนเนาะ ส่วนเส้นที่3ค่ะ ทำมุมใดๆเหมือนกัน มันก็จะเกิดการมา สะท้อนเข้าตรงนี้นะคะ อันนี้คือเส้นที่3 เราจะเห็นว่ารังสีสะท้อนทั้ง3เส้นนะคะ เกิดอะไรขึ้น มันตัดกันณจุดจุดหนึ่งใช่ไหมคะ ตัดกันณจุดจุดหนึ่ง จุดนี้แหละค่ะที่ตัดกันจุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นตำแหน่งของภาพ ตรงนี้นะ เป็นตำแหน่งของภาพ แล้วเราจะเห็นว่า กระจกเงาเว้าเนี่ยรังสีสะท้อนมันจะมารวมกันด้านหน้ากระจก เพราะฉะนั้นลักษณะสำคัญนะคะ หรือว่าคุณสมบัติสำคัญของกระจกเงาเว้าก็คือจะทำหน้าที่ในการรวมแสงนั่นเอง และถ้าแสงตัดกันจริงแบบนี้คิดว่าภาพที่เกิดเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพจริงเก่งมากนะคะ เพราะแสงมันตัดกันจริงๆ อันนี้จะเป็นกระจกเว้านะคะ เราลองมาดูกระจกราบ เอ้ย โทษทีกระจกเงานูนกันบ้างนะคะ กระจกนูนเนี่ย ใช้หลักการเดียวกันแต่เปลี่ยนเว้าเป็นนูนนะคะ ให้มารับแสง3เส้นเหมือนกัน และแน่นอนแสงก็จะทำมุมใดๆในเส้นที่1 ทำมุม 90 องศาในเส้นที่2 และทำมุมใดๆในเส้นที่3เหมือนเดิม ลองมาดูจากภาพข้างล่างค่ะ เราจะเห็นเลยว่าทั้ง3เส้นเนี่ยเมื่อมีการไปตกกระทบ กับกระจกเงานูนแล้วนะคะ รังสีสะท้อนที่เกิดขึ้นมันจะมีการกระจายออก มีการกระจายออกทั้ง3เส้นเลยนะคะ พบว่าแบบนี้ถ้าเราลองลากต่อไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆว่ามันจะมาตัดกันไหม ลากไป ลากไป ไม่ตัดถูกไหมนี่ไง ดูของจริงก็ได้ ของจริงทั้ง3เส้นก็คือยิ่งลากยิ่งบานออกนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของกระจกนูน เราจะเห็นชัดเลยว่าเขาจะทำหน้าที่ในการกระจายแสง กระจายแสง แสงเลยไม่เกิดการตัดกันที่ด้านหน้าของกระจกนะคะ พอแสงไม่ตัดกันด้านหน้า แต่เรารู้อยู่นี่ว่ากระจกมันทำให้เกิดภาพได้ถูกไหมคะ เราก็ต้องมีการลากเส้นเพิ่มมาด้านหลังกระจกนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเราลากเส้นเพิ่มมา เส้นที่ลากเพิ่มต้องลากมาจากแนวไหน แนวของรังสีสะท้อนเก่งมาก ถ้าเราจะลองลากเพิ่มดูนะคะ แป๊บนึงนะ เราก็จะพบว่าเกิดจุดตัดนะคะ ด้านหลังกระจกเหมือนในภาพเนี่ยดูคู่กันไปนะคะ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า เราจะพบเลยว่าจุดตัดของเส้นที่เราลากเสมือนออกมาเนี่ย มันเกิดหลังกระจก เพราะฉะนั้นภาพที่เกิดกับกระจกนูนนะคะ เราเดาได้ไหมเป็นภาพแบบไหน ภาพแบบภาพเสมือนเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าแสงไม่ได้ตัดกันจริงๆ แต่เป็นการลากเส้นเพิ่มมาหลังกระจกนั่นเองนะคะ เก่งมากเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกระจกเงาที่เป็นกระจกเงานูน แล้วก็กระจกเงาเว้านะคะ ทั้ง2แบบ